สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 7 เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2564ครับผม มื้อนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาส่องงัวอยู่น้ำคอกคือเก่าเนาะครับเนาะ เป็นงัวแพ็คคู่ครับผมแดงๆนะครับเด้อ แม่นี่แดงๆครับผมแม่นี่ แดงบ่มีจุด บ่มีสีแต้มเลยนะครับเด้อ ก็มีอยู่ตาเพิ่นเนาะครับนั่นนะครับจุดๆน้อยหนึ่งจุดขาวน้อยหนึ่งนั่นนะครับที่เห็นอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นนี่หายห่วงครับผม เนื้อหนังเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นก็ได้การดีอยู่เนาะครับเนาะ เป็นงัวออกสไตล์บราหมันไทยกลางเฮานี่ครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะนั่นแหละครับ ลำโตเพิ่นยาวดีออกตามสไตล์ งัวบราหมันไทยๆเฮาเนี่ยครับงัวแม่นี่ เป็นงัวสาวสำน้อยนะครับเด้อ งัวสาวสำน้อยเนาะครับเนาะนี่ก็เปิดไว้แพ็คคู่เด้อครับเด้อ มีแพ็คคู่อยู่2ตัวเนาะครับเนาะงัวสาวสำน้อย สำหรับแฟนเพจแฟนคลับนิยมชมชอบงัวแพ็คคู่เนาะครับเนาะ อยากได้งัวแพ็คคู่ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ได้การเลยครับนี่เนาะครับเนาะ นี่เบิ่งเอาเลยครับผม เป็นงัวออกสไตล์บราหมันไทยๆเลยครับนี่ เรื่องคอเรื่องทองเพิ่นก็เบิ่งเอาเลยเนาะครับเนาะตามนี้เลยนะครับเด้อเรื่องคอเรื่องทองเพิ่นก็ได้ นั่นแหละครับ นี่แพ็คคู่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวคู่เพิ่นบ้านครับ คู่เพิ่นนี่กีมิเพิ่นนี่ใหญ่เป็นใหญ่นะครับเด้อเงาหางเพิ่นก็ใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับตัวคู่เพิ่น เงาหางเพิ่นใหญ่ดีครับผม นั่นนะครับ ครับเพิ่นนะครับหนังคอหนังทองเพิ่น แต่ว่าตัวครูเพิ่นนี่คอเพิ่นสีด่างนะครับเด้อ คอเพิ่นด่างจักหน่อยนะครับผม นั่นนะครับคอเพิ่นเนาะครับเนาะ ความสูงของเพิ่นก็ที่อยู่ที่ประมาณ125ไปหา130เด้อครับเด้อ125บวกอยู่เนาะครับเนาะ แม่นี่ครับผม ความสูงได้อยู่ครับ125บวกเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับ มักงัวสาวซ้ำน้อยเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สิกะ นี่ครับแดงแดงเข้มๆคู่นี่ครับผม เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมืดบดดีอยู่ครับผม แข้งขาคอเขาก็ดำดีเนาะครับเนาะ คนครับเบอร์เพิ่นก็ดำดีขึ้นกันครับผมเบอร์เพิ่นเนาะครับเนาะ เรื่องคอเรื่องทองหนังคอหนังทองเพิ่นก็เบิ่งเอาเลยครับผม นั่นครับตามจุดแต้มแต้มก็ได้ จะมีจุดแต้มแน่เนาะครับเนาะแม่นี่ แต่ว่าอีกตัวคู่กันบ่มีจุดแต้มแต้มครับผมมีจุดตา มีตาของเพิ่นนะครับแต้มน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ งัวชุดนี้ก็เป็นงัวออกสไตล์ประมาณไทยกลางเฮาไปหาใหญ่นะครับนี่ นี่ครับตัวคู่เพิ่น ตัวคู่เพิ่นนี่ประมาณได้125อยู่นะครับเด้อ125ไปหา130เนาะครับเนาะ นี่130นี่125ไปหา130ครับแม่นี่นะครับเด้อ125อยู่เนาะครับเนาะความสูงเพิ่น เป็นงัวเชื่องๆดีครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนครับ นิยมชมชอบงัวออกสไตล์บราหมันไทยเฮาเป็นงัวสาวสำน้อยเชื่องๆสิรูปได้บายได้ค้ำได้จังซี่กะ นี่เนาะครับสองสาวนี่นะครับเด้อได้การดีอยู่ครับผม เพิ่นครับแผ่นหลังเพิ่น แต่ว่าแม่สาวนี่จิมิเพิ่นใหญ่ดีนะครับเด้อ เพิ่นนะครับจิมิเพิ่น ใหญ่เป็นใหญ่นะครับเนาะจิมิเพิ่น ต่างคนต่างมักเนาะครับเนาะมักไผมักมันของแนวนี่ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ มื้อนี้ก็มีอยู่งัวแพ็คคู่อยู่3แพ็คเด้อครับเด้อ แล้วแต่แฟนเพจแฟนคลับสิมักแพ็คใดเนาะครับเนาะมีให้เลือกอยู่6ตัว3คู่ครับผม นี่เนาะครับเนาะ คู่หนึ่ง คู่ที่แล้วนั่นก็คลิปแรกเนาะครับเนาะเอาวนคนอยู่นี่แหละครับคุณนะครับ วนแต่คนอยู่นี่นะครับสำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวเชื่องๆ ออกสไตล์บามันไทยๆเฮาก็ได้การครับนี่เชื่องๆพร้อมเนาะครับเนาะ ทอรอทอแร่อยู่น้ำข้นนี่นะครับผม เพิ่นนะครับจิมีเพิ่น คือวนแต่จิมีงัวแท้พันธิบาเนาะครับเนาะ <laughs> นี่กับแฟนเพจแฟนคลับเรียกร้องมาเนาะครับ คือประไทยดากนั้นให้เบิ่งแน่เพิ่นว่านี่นะครับไทย ดากให้เบิ่งเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับสองสาวนี่นี่แหละครับสาวหนึ่ง สองสาวนี่ก็เปิดไว้63,000นะครับนะสองสาวนี่เนาะครับเนาะ63,000ครับผม แดงแดงสินะครับผม เรื่องคอเรื่องทองก็ตามที่เห็นเลยเนาะครับเนาะครับคอเข้าแม่นี่ก็ได้ คอเข้าคลิปใบหูก็ดำดีครับผม เรื่องคอเรื่องทองเพิ่นก็นั่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับผม สำหรับตัวคู่กันเอาครับเนาะตัวนี้นะครับเพิ่นมาเล่นอยู่กับคนนี่ครับแม่นี่ก็ได้ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวเฉียงเชียงอยู่นะครับเนาะ สาวสำน้อยเฉียงเชียงเนาะครับเนาะ คู่นี้ได้การครับเนี่ย บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวนี้ตัวคู่กันกับเพิ่นนี่ เพิ่นสิตื่นๆคนแน่นะครับเพิ่ง ใส่ เขาให้เพิ่นนะครับเนาะเพิ่งใส่สนสะพายให้เพิ่นก็สิ ตื่นๆแน่นะครับคนเข้ามาแต่ว่าตัวคู่กันนี่เชื่องเป็นเชื่องครับนี่ ใส่สนสะพายให้เพิ่นจะโดนแล้วเนาะครับเนาะเชื่องนะ แต่ว่างวด หน่อยๆแนวนี้เลี้ยงไปบ่โดนก็เชื่องครับงวดแนวนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ แฟนเพจแฟนคลับคือสิเห็นคักอยู่เนาะครับเนาะนี่ก็อยู่ ผมก็อยู่ในคอกน้ำเพิ่นนะครับนี่แต่นี่ก็ได้ข้อเคลียร์อยู่น้ำกับผมนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ความสูงเพิ่นก็ได้ แวบนี่ครับ เพียงนี้เลยนะครับเนาะนี่เพียงนมผมนะครับ บ่ไรผมก็สูง140ครับ ทกถอนหางมกหางดอกรับประกันให้นะครับเด้อ สำหรับงัวสาวแพ็คคูเนาะครับเนาะแพ็คคูทกคูนะครับผม จึ๊บจึ๊บ นั่นนะครับเชื่องเป็นเชื่องครับนี่ ได้มาค้นท้ายคลิปอยู่ครับนี่ เสียว่าแฟนเพจแฟนคลับก็สิมักอยู่เนาะครับเนาะพ่องัวเชื่องแนวนี้ก็ได้ นี่นะครับวนอยู่น้ำก้นสินะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไป ก็จังถามเบิ่งคลิป งัวแม่ลูกเนาะครับเนาะบ้านนี่สิพาไปเบิ่ง คลิปต่อไปก็สิพาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้แม่ลูกลูกแม่ก็มีครับผม สมไปแล้วก็มีเนาะครับเนาะจังถามเบิ่งคลิปถัดไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้งัวราคานี่ก็ สาวสำน้อยราคานี่ก็จัง ขึ้นมาเมื่อว่าจากได้ก็จังทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ โทรก่อนส่งก่อนโทรด่วนได้ด่วนนะครับผม คลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับเนาะกับงัวสาวสำน้อย แพ็คคูนี่เนาะครับเนาะ นั่นนะครับผม คนออกมาแล้วก็ยังสินำคนออกมาอีกอยู่ครับผมพอเขาเพิ่นก็ดำดีทั้งคู่นะครับ ออกสไตล์บามันไทยกลางเฮา สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจบคลิปไปเท่านี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ